โดยบริษัทบีดี991จำกัดผู้หามีชาและบินทองของมอกของไทย โดยชุกนฟ้ากุใจที่น่าโดตาอยากให้ดู NS จิกพันคีลาและนาใช้น้ำ ดงก็หวานไม่ได้ก็บืดตากันนี้ข่าวข้นขามัน
สวัสดีครับผู้ชมครับสู่รายการกุมภาหนังครับเป็นรายการที่อยู่นะครับมีเรื่องกับทุกคนของเวตาวุนในสถานีคือรายการเช่นเคย ทุกวันอันนี้หามปฏิฟารินะครับประกูเวตาวุนในสถานีนะครับคู่รายการเช่นเคยนะครับ นี่จะอันดับนะครับจากอันดับรายการนะครับจากอันดับเรนนะครับจากอันดับ นะครับออกว่านะครับ ลงจากอันดับนะครับดารานางชายนะครับมีเข้าห้าอันดับดังนี้นะครับ
อาบัตยาเรื่องเกิดขึ้นจากรอสู นอนี้นะครับ มาเลสกอยควานีจับละขอบวิจัยหนึ่งได้อาคนุแล้วก็ดูนายเดสกอยควานีแต่ขอบก็ครบโลกกรรม อามาที่สี่ของวันนี้ก็คือนะครับ ที่สี่นะครับเรื่องสกดก็ลดใจแล้วก็ผู้ใหญ่อินเดียยาฮิเตอร์สารนะครับจากมุลาสูรดีนะครับคุณท่านสามีนกไก่ซับจากละครอลังอันดา บอกก็คือนะครับ คุณมาตรีสุขาลาจากขอบเมื่อในรักกันสามีช่องกำลังใจช่องสามมาแข่งด้วยอันดับหนึ่งของประจำสัปดาห์นี้นะครับคุณหล่อสุยอัมบัติชาชุนชานนท์แต่ละครคือทุ่มครึ่งเวลา2 ทุ่ม ละครมาช่องวันละครของเราช่องวันของเราเป็นนี้ของอาจารย์ใจด้วยนะครับโหนะครับดูงานหนึ่งนะครับอันอติชานะครับโอ้โหนะครับ ช่วงนี้ไปใจอันดับหน่อยช่วงนี้ช่วงแมวไทม์ชินโชนะครับเสียโชฟัง ไปได้เลยครับ ครับฟันไปได้เลย
คุณสจำโลกสุขภาพ
ครับไปส่งสู่รายการอัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับโขนนะครับที่นิกรเจริญรายการคุณนิดจิรสุนจิยานะครับเป็นคุณจิยาครับเช่นเคยจิกยาหนุ่มวิทยาล่าสุดจริงๆเห็นมงคลชาแนลนะครับล่าสุดจริงๆนะครับ โอ้โห เห็นว่า เห็นแล้วก็ดูจริงๆครับ นี่กองช่องมงคลชาแนลคุณหญิงจิยาครับ โอ้โห
มาสเตอร์คี โอ้โหก็เพลง มาสเตอร์คีนะครับโอ้โหเก่งมาก ครับ โอ้โหครับ ถ้ารายการนี้เอง นะครับ ที่เห็นบอกว่า เห็นเนี่ย เห็นก็ดูจริงๆนะครับ แท้จริงๆ โอ้โหเก่งมาก โอ้โหเก่งมากเลยครับโอ้โหนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็ดูจริงๆ ภาพที่กรนี่ เห็นว่าเนี่ยครับ โอ้โห เนี่ยนะครับที่ก็คือตรงงานดีนะครับคุณค่ะ10 โมงครับ เก่งมากนะครับช่วงนี้ไปคุณนิมิตสกุลใจยาทุกูลวิทยานะครับวันนี้มกราของอัศจรรย์โฮโคครับสำหรับแค่นี้มกราของอัศจรรย์โลกสักผ้าพบกันในพรุ่งนี้สั่งคุณทีนะวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้ว
อัศจรรย์โลกสุขภาพ
โอ้นี่ครับที่เห็นว่านะครับอัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับโอ้โหเก่งมากนะครับ ช่วงนี้เบรกโฆษณาแป๊บหนึ่งสักครู่ช่วงออแต่กลางคนพันหนังค่ะ เฮ้ยดูจริงๆเนี่ย เห็นทุกปาร์ตี้ฟาริสเนี่ยเห็นในช่องเดียวของมงคลชาแนลนุ่มเป็นปาร์ตี้ฟาริสโอ้โหเจ๊ครับ ช่วงนี้ไปสักครู่ช่วงในกลางคนพันหนังค่ะ
ลาสินโดโดทาวิโปเฮลุจาจากวิสับิโตประเทศไทยจำกัด ชื่อสั้นรอกับไบออนแอร์ที่เซเว่นมา พีเอ็มพีชื่อชุกฟิตเด็ด มาสเตอร์คูมีกับพันที่บงการมาสเตอร์คูมาสเตอร์คูนี่ นี่ก็สือพินไทยครับเป็นก็สินค้าทั่วไป NWS ซื้อขึ้นได้ที่กับพันเสียกับกีฬากับน้ำ
อยากเข้าสู่เบรกที่2ในการกุมผนังครับในช่วงนี้นะครับโอ้โห ในชื่อสลัดรายการนี้ข้าถึงสลัดผู้หาเบียร์ชาวิถีทองก็ของไทยกินเบียร์ชั้นภาคภูมิใจเบียร์จูงใจตัวเองนะครับ โอ้โหนะครับ และผู้สนับสนุนรายการชุดที่นอโฟกัสที่นอโฟกัสนะครับโดตัสนะครับผู้สนับสนุนรายการนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่กับพวกขาวันนะครับ เราดูนะครับมาสเตอร์คูลนะครับผลิตภัณฑ์มาสเตอร์คูล นะครับผู้สนับสนุน นะครับ ผู้สนับสนุนนะครับ ได้ดีนะหนึ่งก่อนหรอกนะครับแล้วก็อีโต้แค่หนึ่งครับจากบริษัทอีโต้ประเทศไทยจะกลับ ได้ด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่ออกไปก็เองนะครับดาด้วย ดาด้วยพีแอนพีที่พิเบตทุกพิเบตดาด้วยศิลปินไทยรัฐดักเตอร์คูลกับพันมาสเตอร์คูลและที่กัน AUSS ที่จับพันผลิตภัณฑ์กีฬาเช่นน้ำนะครับกับน้ำครับผลิตภัณฑ์ SUSS ผลิตภัณฑ์นักกีฬากับใช้น้ำครับโอเคครับ ช่วงนี้ไกลก่อนที่นี้ข่าวแรกครับช่วงนี้ไก่โยโชที่ปอไลจะมาราโร ไม่ต้องสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่เราดูดีๆครับ โอ้โห นี่ครับอย่างกันครับ เบียนที่ซื้อที่กันที่เขาสันไดนี่ครับ ที่จะเจอไปที่นั่นนี่ก็จะเจอที่เจ้าที่สุดจากเชียร์ที่โตชาบูหรือสันไดชมใหม่นะครับสบายเจเวอร์ชมใหม่และสบายยูเบอร์ชมใหม่ เจอที่ทุกรอสองสมัยกรุงเทพ10221ทุกสัปดาห์เจดัง แจ๊บผมนี่นะครับแบบขึ้นดาว นี่นะ นี่แจ๊บพอบแอร์นะครับ เรื่องนั้นแจ๊บผมนะครับ สำคัญนะครับ มันถึงรางวัลครับ ที่จะไปดูจริงๆนะครับรอคอยของตังไรครับ โอ้โหนะครับที่จะทันแจ๊บพอบแอร์นะครับ โอ้โห240 บาทนะครับ เนี่ยที่แจ๊บพอบ140 บาทนะครับ วันที่วันนี้นะครับ เดี๋ยว นะครับเอ้ยมาเลยมาเลย เราดูมันก็จะมาครับ เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ด มาแล้ว ผู้ช่วยนี้วันนี้ ส่องแสงค่ะ
ส่งสูงใจ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วคุณดันน้อย200,000จังหวัดเชียงใหม่คุณทันน้อยจากแสนจังหวัดเชียงใหม่ครับโอ้โหนี่ก็ แล้วก็ โอ้โหเนี่ยไปเป็นรางวัล เรื่องก็ดูจริงๆ อาการนะครับ ที่โควิด-19 นะครับโอ้โห นะครับ เดี๋ยวอีกที มาได้ทีหนึ่ง
และผู้โชคดีนะคะ
ผมเชื่อดีวันนี้หนึ่งครับ
น้อยส่องแสงค่ะ
คุณน้อยจากแสนจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอประกันยินดีด้วยครับ เนี่ยจึงจะแจ็คพอตแปดนะครับ140เป็นสังเลย แล้วก็ซาโบ โอ้โห ครับ รายการนี้ก็ดูจริงๆครับ โอ้โหนะครับนี่ แต่อัตการนะครับโอ้โห ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายแจ็คพอต ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย แต่ก็จะกัดแล้ว โชว์ในที่ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายครับโอเคครั้งสุดท้าย
120ไม่เป็นไรนะคนละครึ่ง
ครั้งสุดท้ายขาดเจ็บแล้ว ครั้งสุดท้าย
ตัวใครตัวมันแล้วครับ
ไปกับพันสังไงครับโอ้โห เฮ้ย
และผู้โชคดีนะคะ
ไม่ใช่วันนี้
น้อยส่องแสงค่ะจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณสาวคนนั่ง คุณนางน้อย 200,000นะครับจากเชียงใหม่ก็สักอันนี้ด้วย
บาท
หนึ่งต้องการหนึ่งมา
ต่อเลยแจ็คพอตแตกก็210 บาทที่คนละครึ่งนะครับขอให้โชค
หนึ่ง ที่ สั่งไปคือโบชาโบชาโบ โอ้โหเก่งมากเลยครับไป ขี่กับพันสั่งลายเยอะแยะ มาแล้ว
และผู้โชคดีนะคะ
นี่โชคดีวันนี้นะครับ
ส่องแสงค่ะ
คุณ หาซองทุน200,000จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ขอประกันยินดีด้วยนะครับ
บาทลุ้นต่อเลยแจ็คพอตแตก
เงินก็แจ็คพอตไป140นะครับ เงินสนายเจโมซาโบ
โอ้โหนะครับ ครับ โอ้โหเก่งมากเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โหอยากเข้าสู่เบรกที่สองในก็ดูเรื่องข่าวแล้วต่อไปนี้สยามบันเทิงนี้ตั้งต่อไปนี้นะครับคุณทาวาหนุ่มซาหลานนะครับล่าสุดจริงๆแทวามิชารัตน์นะครับเด็กชื่อโควิด -19 นะครับแจกเจ้าของอาเพลรับอิสราเอลนะครับ โอ้โหเก่งมากครับนี่ข่าวโควิดเธอนะโควิด -19 นะครับล่าสุดจริงๆของคุณครับ โอ้โหครับในอาเลเทียนเด็กกับเบิร์ตอานนท์นะครับยิงเคสแห่งนี้แต่ก็ดูจริงๆครับว่านะครับ ไม่เห็นหน้านะครับล่าสุดเดลินิวอ่านที่กระสูนน่าเด่นยายาสยาสเตมันสูตรเบร่าเวียสกลวัฒน์ล่าสุดจริงๆนี่ครับสูตรมิชาลิดานะครับโอ้โหเก่งมากเลยครับ โอ้โห ครับ มาก่อกันที่นันตอเชียร์มงล่าสุดจริงๆนะครับ ล่าสุดช่อง3ครับ โอ้โห นะครับเก่งมากแอนจักรพงศ์ขาบุกตี้ช่อง JKN นะครับหน้านาวจีราเนี่ยก็แซกคาเนียต้องคาเนียคุณใจมังระเบิดนะครับจะเป็นข้างของครับโอเคครับ ครับครับ ครับ จะเป็นวันนี้นะครับโอ้โห ดูจริงๆว่ากับช่วงนี้ปัดสักครู่ช่วงในการค้นพาหนังช่วงสุดท้ายค่ะ วันนี้พักสักครู่ช่วงในการค้นพาหนังครับ หนึ่งเก้าสันโดในคืนหนาวที่จะดูชักเราเอาเอกเพศอะไรและสบายกรรม หนึ่งก็สันโดส่งวิเศษตาไม่รอดอยู่ชีไทยสมุทรจากการชีวิตจังกับ สนับสนุนโดยจักรพันธ์ซันไลน์หรือก็สู้จากสีจับสิวกันเอา ปันสกุลสีสกุลสีทำปั๊มเอเซนเดกรีโก หนังสือพิจารณาประกาศสินค้ารูปไปสนับสนุนโดย JUSS จิกพันธ์จากจิกพันธ์กีฬากับชาติ USS จิกพันธ์กีฬาใช้น้ำ อยากเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการช่วงที่สามของรายการอยากเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการโกปาหนังมีรายการของเรามีอะไรเป็นอะไรครับโอ้โห ครับโอ้โหเป็นรายการสดนะครับ โอ้โหที่รายการสดนะครับโอ้โห ตึงทุกวันทางช่องกะตี้ฟาริสนะครับโอ้โหครับช่วงแรกครับข่าวแรกครับบุคคลรางวัลทีวีสีขาวครับมีฟังแล้วเลยค่ะวุฒิผลงานทีวีสีขาวนะครับวิจารณ์รางวัลครับ
นักแสดงรุ่นใหม่ด้วยนะคะซึ่งจะเป็นผู้เชิญรางวัลค่ะได้แก่ คุณสศินชาวจากละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ค่ะคุณวีรการภูวะพิรมขวัญจากละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์และคุณอริตารามนรงค์จาก ละครแรงเงาสองค่ะ
ขอ
นามกุลนะคะ จากละคร เชิญรางวัลด้วยนะคะขอเชิญคุณนพจิราเฤกษ์ขจรนามกุลนะคะจากละครเนตรนาคินและคุณอลิสาขุนแขวงจากละครหน้ากากแก้วค่ะถึงผู้เชิญรางวัลด้วยนะคะคุณสรวิทย์บุญมากจากละครศรีอโยธยาค่ะ
ขอเสียงปรบมือ
ขกรไตรกิจสยเวชจากละครอังกอร์เป็นผู้เชิญรางวัลขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้เชิญรางวัลครับคุณแม็กกี้อาภาละครไฮโซสะออนครับ
นะคะคุณประภาดากลิ่นสุมานค่ะจากละครในคืนหนาวแสงดาวยกุลขอเสียงปรบมือค่ะ
วันนี้ท่านมาพร้อมกับผู้เชิญรางวัลคุณวีรการวพิรมขวัญละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ครับขอเสียง
รวมถึงผู้เชิญรางวัลด้วยนะคะขอเรียนเชิญคุณสิรินาถสุขันธรัตน์จากละครตราบาปสีชมพูขอเสียงปรบมือกับนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือคุณพิรพลอาจพิบูลพรจากละครตราบาปสีชมพูเป็นผู้เชิญรางวัลขอเสียงปรบมือค่ะ พร้อมกับผู้เชิญรางวัลด้วยนะคะคุณแม็กกี้อาภาจากละครไฮโซสะออน ค่ะแล้วก็มา พร้อมกับผู้เชิญรางวัลด้วยนะคะคุณแม็กกี้อาภาจากละครไฮโซสะออนนักแสดง ผู้เชิญรางวัลด้วยนะคะนั่นก็คือคุณชาชารามณรงค์จากละครแรงเงาสับ ค่ะแล้วก็มาพร้อมกับผู้เชิญ
นี่ดูสงครามเพ
รางวัลด้วยนะคะคุณประภาดา
D R K เบิกฟัง S C O
กฤษ สุมานจากละครในคืนหนาวแสงดาวยกุลขอเสียงปรบมือค่ะ
เอเอส ยาสีฟันซิเทมาโซ
เชิญรางวัลด้วยนะคะคุณประภาดากฤษสุมานจากละคร
ยาสีฟันโซ AS5G นะครับขอเชิญที่ขอผู้เชิญรางวัลด้วยนะครับอาจารย์ดาวเสียงนันแหนคอนในคือดาวเสนาลาอูกันเสก็ดูด้วยนะครับขอเชิญไอคออาดีนะครับเรื่องบางล้างโคนะครับยิ่งด้วยทองท้องด้วยเชิญรางวัลคุณมิลิกาด้วยโกขวัญแจกคอนร้องใหม่ไร้บริสุทธิ์เบิดเสียงก็ดูด้วยเสียงก็ดูด้วยแจกคอนสีมาสุขยะแจกคอนน้ำมาสีชมพูเมื่อเชิญรางวัลก็เสียงก็ดูด้วยนะครับที่พงแต่เรื่องคอนแจกคอนน้ำมาสีชมพูเป็นผู้เชิญรางวัลสู่ด้วยนะครับเรียกไอ้ก็ดูจริงๆว่าเห็นผู้เชิญรางวัลนะครับเพื่อขนด้วยเสียงนี้กระเสียงกรุมาเดี๋ยวคอนสีกุญยานะครับผู้เชิญรางวัลนะครับคุณแจ็คกี้อาคาเดคอนในซูสะออนตามด้วยอาคานาสื่อสารนาผู้เชิญรางวัลด้วยนะครับคุณอาจารย์สุขนันท์เอคอนในขึ้นหาเสดังลาอูนะครับ พร้อมผู้เชิญรางวัลสีหน้าสุขนิรัตแต่คอให้หนาสีชมพู รองการแสดงอีกเรื่องหนึ่งคุณนิโพกับเรื่องพอแจของนามาเสือภูเป็นเชิญคือเชิญหนึ่งรางวัลสิ่งเรื่องดูจริงๆว่า นะครับตอนนี้ดูรายการเอกแอกเขาชูรายการทุกช่วงนะครับ ร้องแอกเขิงก็แสดงรุ่งใหม่ที่เจอในวันตัดสินใจแต่ขอร้องใหม่ได้วิสุมีดีกาก็คือฝันแย่ขอร้องใหม่ได้วิสุวิจารยังกระโดดแย่ขอในนาสอคุณนตตีรางก็ทองผู้เชิญในวันด้วยนะคะคุณเฟิร์นนตตีราไม่เฟิร์นขอขอบคุณก็ขอคุณเชิญด้วยไปดูนะครับไม่เฟิร์นนตตีรานะพร้อมไม่เฟิร์นขอบคุณนตมีนานตจะกอคนแหน่คอนเน ดูครอตีนาเลือกเดินในเฟิร์นนตีราเลือกเจอคุณเนี่ยคนในราคีนี่สาวกุญแจเนี่ยคนหน้ากากแก้วตั้งสกอหรือคนนี้แน่เนี่ยคนดังกอหรือโกจยาจึงสิ่งนี้มากถึงเชิญวันด้วยอาจารย์ดาศรีตมัน ด้วยสีหน้าเป็นรักเอ๋ยเซอีกเรื่องหนึ่งก็รักคุณโปแต่เรื่องพอในกอนำบัตรสีชมพูเป็นผู้เชิญวันเอ็กกี้อาคาแดคอให้โซสะอจะขืนตะขะนายนอดีตนางง้างหูแก้กู้เชิญอีกาที่ขอดันแจคอน้องหมายแล้วไม่สุดวันนี้หมกราหนกราของรายการคุณผนังก็คุณชวนหลังจบก็ชงมุกพอแล้วนะครับหนึ่งสองรางนะครับเรื่องการของโควิด-19วันนี้หมดเวลาของรายการคุณผนังวันนี้หมดเวลาของรายการคุณผนังก็คุณชวนรายการก็คือหนึ่งหรอกทุกวันนี้หาที่ฟาริสังกุตินานี้สังสวัสดีครับไปแล้ว ค่ะ